สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อ มื้อนี้วันที่ 20 เนาะ มื้อนี้นะ ฮานอย ฮานอยได้ผ่านไปแล้วเนาะ ฮานอยวันที่ 20 ผ่านไปแล้ว บ่มีแตกพี่น้อง มื้อนี้มีตั้งแต่เข้าสามน้อย ติดอยู่สามน้อย วิ่งติดสามน้อย เข้าแต่วิ่งพี่น้องเอ้ย สามน้อย มีวิ่งติดสามน้อย แต่ว่าหลับน้อย VIP หลับพี่น้อง บ่ติด ได้ตั้งแต่เฉพาะกิจ เฉพาะกิจก็จักเข้าได้บ่ได้ดอกพี่น้อง FC สงสัยเนาะ ก็มาพิเศษ พิเศษ โอ้ แตกแม่พี่น้อง ลืมข้าว ลืมไป ลืมไป พิเศษแตกเนาะพี่น้อง วิ่ง พิเศษแตกพี่น้อง พิเศษแตก ลืมไป ลืมไป วิ่งได้ 8 แตก 17 เนาะ ตัวกลับ เป็น 71 แตก โทษ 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 ลืมไป ลืมไป แตกพี่น้องตัวนี้ เนี่ย 17 ได้แล้ว โอ้ย ลืมข้าว แตก วิ่งได้ 8 เนาะพี่น้อง ได้ 8 คือเป็น 89 ก็คือผ่านเนาะพี่น้องเนาะ พิเศษ ปกติ ก็ได้ทั้ง 3 ทั้ง 8 8 ไปอยู่หลักร้อยพี่น้องเอ้ย 3 นี่อยู่ 13 วิ่งก็ติดอยู่เนาะ วิ่งก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ไปได้อยู่ดอกเนาะ ถ้าแม่นได้เข้าสามน้อยก็เข้าแต่พิเศษ ปกติกับ VIP มากกะบ่เป็นหยังเนาะ ไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ ถ้าผู้ใดสิเข้าหนักอยู่ อยู่น้อยใดเท่านั้นเนาะ สำคัญว่าผู้เข้ามาเบิ่ง ผู้เข้ามาสิเข้าหนักอยู่น้อยใด เป็นตัวใด เอาตัวใดหนัก ตัวใดเบา น้อยใดหนัก น้อยใดเบาเนาะพี่น้องเนาะ เอา เข้ามาเบิ่งพี่น้องเด้อ เบิ่งกันมาเห็นกัน มื้อนี้วันที่ 20 ตกกลับได้ตกกลับพี่น้องเอ้ย 17 เป็น 71 วิ่งก็ติดเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง 8 วิ่ง 2 วิ่ง 8 ก็ติด 8 พี่น้องเอ้ย คือ 89 ปกติก็วิ่ง 8 วิ่ง 3 ติดหมดทุกตัวอยู่พี่น้อง VIP หลับ ไปเที่ยวอยู่ ไปเที่ยว VIP ไปเที่ยวบ่มา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ มาแชร์หลายๆ ติดตามไว้ ถ้าไผเข้ามาเบิ่งมาตามแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาปู่ขุนเด้อ เบิ่งให้โฆษณามาแล้ว ของช่อง 16 พารวย ช่องตาขุนบ่ทันมาดอก ตาขุนนี่เปิดใหม่ ให้เขามาให้กำลังใจกำลังเชียร์ทั้งสองช่องล่ะพี่น้อง ของปู่ขุนทั้งสองช่อง ทั้ง 16 พารวย Channel ทั้งตาขุนพารวยนั่นล่ะ เขามาเชียร์มาให้กำลังใจกันเด้อ มื้อนี้ก็มีสามน้อย ไปได้อยู่เนาะ สองน้อย สามน้อยก็ได้ ถ้าเข้าเฉพาะกิจบ่ได้ก็เข้าสองน้อยก็เป็นไปผ่านได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็สิได้เบิ่งลาวแล้วเฮา ได้ลุ้นลาวกัน ได้เฮลาวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็เข้ามาเบิ่งมาเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้วันที่ 21 บาดนี้ ปู่ขุนก็บ่แน่ใจว่ามื้อนั้นเขาเจ้าสิหยุดบ่ เขาเจ้าหยุดก็คือเฮาหยุดเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นของเฮาเนาะ ตรุษจีนเขาเจ้าสิหยุดบ่หยุดก็บ่เข้าใจเนาะ แต่ว่าเบิ่งไป ถ้ามื้อใดเขาเจ้าหยุดก็คือหยุดนั่นล่ะเนาะ มื้อใดเขาเจ้าหยุดก็มื้อต่อไปเฮาก็เบิ่งต่อคือเก่า คือว่าเฮาบ่หยุดเนาะ เขาเจ้าหยุด หยุดแต่เขาเจ้าออกนั่น เขาเจ้าหยุด สมมุติว่ามันหยุดวันที่ 22 เฮาเฮ็ดวันที่ 21 ไว้ก็ไปเบิ่งวันที่ 23 ก็ได้เนาะ คือว่ามันเป็นมื้อหยุดกะ ตัวเลขตัวนั้นมันก็หยุดอยู่หั่นแค่นั้นล่ะ วันที่ 23 ก็เบิ่งต่อ ปู่ขุนก็บ่ทันแน่ใจว่าเขาเจ้าหยุดอันใดแท้ เห็นคอมเมนต์มาอยู่ว่า 22 หรือ 23 นี่ล่ะ จำบ่แม่นปานใด เอ้า ไผสิเข้ามาเบิ่งก็มากดไลค์กดแชร์เด้อ คันผู้ใดเห็นแล้วก็คอมเมนต์มาให้เบิ่งอีกแน่ว่าหยุดแท้มื้อใด ฮานอย แต่ว่าก็สิเฮ็ดไปตามระเบียบนั่นละ มื้อใดเปิดก็คือได้ลุยกันต่อ มื้อใดหยุดก็บ่ ก็สมมุติว่าหยุดวันที่ 22 ก็วันที่ 21 ก็ยังเบิ่งอยู่นะ แต่ว่าเฮ็ดไว้อยู่ วันที่ 21 ก็ได้ออก หยุดวันที่ 23 กับวันที่ 22 เฮ็ดไว้ก็หยุด หยุดก็หยุด หยุดอยู่แค่นั้นล่ะ เลขก็คือว่ามื้อออกก็แม่นเลขชุดเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้าใจ ให้เป็นชุดเก่า ชุดที่ยังบ่ทันออก เอาให้เข้าใจเนาะ เอา บัดนี้ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์เด้อ มาติดตามเด้อ มาแชร์ให้หลายๆ นะ ปู่ขุนมีกำลังใจ รวยลาว เฮารวยลาว เดี๋ยวลาวก็แตกแล้ว เอา มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเข้าเบิ่ง ให้กำลังใจหลายๆ ฮานอย บ่เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวลาวก็มาแล้ว อีกบ่กี่นาทีข้างหน้าก็ได้เห็นลาวกันแล้วเนาะ เอา มาเบิ่งฮานอย จับคู่เลย เดี๋ยวพี่น้องสิรอ เวลาบ่รอถ่าละ 70 จัดด่วนๆ เลยพี่น้องเด้อ 70 50 50 50 56 56 56 60 60 60 67 60 67 67 67 75 75 75 97 97 4 97 วิ่ง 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 70 70 วิ่ง 70 วิ่ง วิ่ง 70 กลมเด่น 70 ตัวรอง 97 เบิ่งเพชรเป็นหางเครื่องไปเนาะ เป็นเบิ่งไปว่ามันสิเข้าดีบ่เนาะ เข้าเล่นได้ก็เข้าเนาะ เข้าบ่ได้ก็บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เอฟซี ปู่ก็เฮ็ดไป ให้เป็นหางเครื่องสนุกเบิ่งไป เบิ่งเกมไปว่าไปดีบ่ดี เฉพาะกิจเนาะ เอา VIP ไอ้พิเศษบาดนี้ เข้าได้ช่องใดก็เอา เข้าได้น้อยใดก็เข้าน้อยนั่นน่ะเนาะ เอฟซีเนาะ บ่ว่ากัน ปู่ขุนเฮ็ดให้เป็นแนวทาง ให้จัดสรรหากันเอาเด้อ พิเศษ เพียงแต่เป็นผู้เฮ็ดให้ จัดสรรกันเอา ไผมักอันใดก็ได้ พิเศษ จับคู่ 93 93 29 29 05 05 05 050 05 09 09 09 30 30 30 9 96 96 96 98 98 วิ่ง วิ่ง 93 93 วิ่ง 93 วิ่ง 93 กลมเด่น 93 เด่น 93 ตัวรอง 96 รอง 96 รอง 96 ปกติ ปกติ กติ ปกติ ปกติ จับคู่ เอา ไปหยังเนาะบัดนี้ 05 05 053 34 34 13 13 413 51 51 51 51 07 07 07 07 7 78 78 78 93 93 วิ่ง วิ่ง 93 โอ้ย บ่แม่น 5 ผิดละ ผิดละ วิ่ง วิ่งผิดละพี่น้องเอ้ย เอามาไว้ไสละบาดนี่ เขียนผิดแล้ววิ่ง เอามาวิ่งไว้นี่เนาะ วิ่ง โอ้ย ผิดวิ่ง ผิดวิ่ง พี่น้องเอ้ย วิ่ง 05 เอามาแถวนี้ เอามาแถวนี้ วิ่ง 05 ตัวนี้บ่แม่น อ่ะ ผิดไป มาทางพี้เด้อพี่น้องเด้อ 05 เด้อ 05 05 วิ่ง เขียนผิด เขียนผิดพี่น้อง ผมเด่น 05 รอง 93 ไปตามนั้น <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ไปกันใหญ่แล้ว ปู่ขุน เขียนผิดแล้ว เขียนผิดตำแหน่งแล้ว บ่เป็นหยัง มันมาแม่นๆ อ้าว VIP พี่น้อง VIP จัดเร็วๆ ด่วนๆ เลย VIP 93 มันเป็นหยังจังอยู่แต่เลาะๆกันนี่ หวยนี่ก็ได้ เลขนี่ก็ได้ 65 65 เที่ยวนี้สิเต็มอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย 65 17 17 17 67 67 67 7 67 75 75 75 75 38 38 38 85 85 วิ่ง วิ่ง 93 93 93 วิ่ง กลมเด่น อ๋อ ผมจะเอาสีนั้นไปกลมอีกอยู่ กลมเด่น 93 พี่น้อง กลมเด่นกับ 93 วิ่งกับ 93 อันนี้ประหยัด โอ้ วิ่ง 93 กลมเด่น 93 รอง 85 เด้อพี่น้องเด้อ เอา เห็นบ่ชัด อ่ะ ขีดผ่าเส้นไปเลย เอา จังซี่แหละเนาะ มื้อนี้บ่ได้ลงอักขระหยัง บ่ได้ลงเบอร์โทรบ่หยัง เอาแต่โลโก้ลงไป ปู่ขุนลงไปน้อยๆ ให้เอฟซีได้ติดตาม ปู่ขุน อ้าว แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ พี่น้องเอ้ย ลาวเฮาสิมาแล้ว ถึงเวลาลาวสิมาแล้ว เหลืออีกบ่กี่นาทีข้างหน้าก็ได้ลุ้นลาวกันแล้ว แตกอีกแล้วเฮา เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอของวันที่ 21 เด้อ บัดนี้เด้อ 21 ของมื้อนี้ ของมื้ออื่น 21 22ก็สิออกบ่ออกดอกเป็นมื้อตรุษจีนแต่ก็สิกระทำไปคือเก่านั่นล่ะบ่ออกกะขยับไปเนาะพี่น้องเนาะขยับปั้นตัวเลขก็ยังคือเก่านั่นล่ะอันเทียบันมื้ออื่นให้ฮู้จักก่อนหากผู้ใดฮู้จักหยังคือว่าความแม่นยำมีหยังกะคอมเมนต์มาเด้อว่าแม่นมื้อใดมื้อหยุดหรือบ่หยุดของฮานอยเนาะคันมื้อใดหยุดก็เห็นแบบๆคอมเมนต์มาแล้วปู่ก็เบิ่งบ่ทันเบิ่งคราวเดียวก็ลืมบ่ได้เขียนลงในหนังสือไว้ก็เลยลืมอ้าวเข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเด้อช่อง16พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยมาให้พี่น้องเห็นอ้าวแคปหน้าจอแคปหน้าจอใครเข้ามาแล้วก็ได้อ้าวฮานอยวันที่21มกราคม2566เฉพาะกิจก็มี70 50 56 60 67 75 97วิ่ง70กลมเด่น70ร่อง97พิเศษ93 29 05 09 30 96 98วิ่ง93กลมเด่น93ล่อง96ปกติ05 34 13 51 07 78 93วิ่ง05กลมเด่น05ล่อง93 VIP 93 93 65 17 67 75 35 85วิ่ง93กลมเด่น93ล่อง85มื้อนี้ฮานอยได้3น้อยเนาะพี่น้องเนาะมีแตกน้อยหนึ่งแต่ว่าเป็นตัวกลับกับไปได้อยู่เนาะพี่น้องได้ค่าขนมข้าวต้มกันให้ลูกเต้าไปลงลำโรงเรียนอยู่ดอกตี้เนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ให้ FC ผู้ใดเข้ามาส้มมาติดตามก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่อย่าข้าม <coughs> โฆษณาเด้อปู่ขุนผ่านแล้วจะได้เบิ่งกันให้กำลังใจกันนั่นน่ะคือบ่ข้ามโฆษณาคือให้กำลังใจที่บาทนี่ไผเข้ามาเบิ่งก็ได้ช่องตาขุนพารวยกับช่อง16พารวย Channel อย่าข้ามโฆษณาปู่ขุนเด้อให้กำลังใจปู่ขุนหลายๆคนเข้ามาเบิ่งแล้วก็แม่นๆลาวไทยน้อยบ่ผิดพลาดไปได้เนาะพาพี่น้องไปได้สำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนโชคดีกันเด้อมื้ออื่นวันที่21ร่ำรวยกันเงินทองให้ไหลมาเทมาอย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้กันเด้อครอบครัวทุกคู่ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขผู้ใดมาเป็น FC ของ ตาขุนพารวย 16 พารวย channel หรือของปู่ขุน ให้โชคดีกันทุกคู่ทุกคน บ่อดบ่อยาก บ่ยากบ่จนกันเด้อ สวัสดี